让青春。 ทำไมสีหน้าด <th> ูไม่ดีเลยฮก็พ่อแม่เราน่ะสิตกงานได้สามเดือนกว่าแล้วตอนนี้ก็กลับบ้านมาทำการเกษตรแต่รายรับก็ยังไม่พอต่อค่าใช้จ่ายอยู่ดีอ่ะใช่ใช่ใช่เมื่อคืนน่ะเราก็เห็นมาบ้างแล้วแหละว่าตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือไวรัสโควิด -19 นั้นทำให้หลายๆโรงงานหรือหลายๆบริษัทต้องปิดตัวลงและเลิกจ้างพนักงานน่ะแบบนี้ก็แยากสุดๆไปเลยนะสิมันพวกเราพอจะมีวิธีช่วยพวกเขาได้บ้างไหมล่ะ เรามีความคิดว่าพวกเราน่าจะนําสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้ตัวเรามาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวเราและชุมชนของเราได้นะอ๋อนี่นี่หมายถึงสิ่งประดิษฐ์หรอใช่แต่เราแค่คิดเฉยๆนะแต่เราว่าความคิดทั้ง2คนนะ่ะสุดยอดไปเลยแหละเราว่าเราลองควรเอาไอเดียของเรานะ่ะไปเสนอต่อครูที่ปรึกษาดูไหมเผื่อจะได้ข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะดีๆมานะ่ะเราว่าได้นะไปกันเลยไหมไปสิ สวัสดีค่ะด,นนพพดิฉันนางสาวพนิภาก้งทองดิฉันนางสาววัฒรานงขันงามและดิฉันนางสาวเพียรรัตน์ก,ก้านอินผู้รับผิดชอบโครงการสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคตสู่สชุมชนไปติดตามขั้นตอนการดำเนินงานของพวกเราไปพร้อมๆกันนะคะ ครูคะวันนี้พวกเรามีไอเดียสิ่งประดิษฐ์จะมานําเสนอค่ะซึ่งสามารถช่วยเหลือชุมชนได้ค่ะพวกหนูควรเริ่มต้นยังไงดีคะดีมากเลยครับงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับค่ะหลังจากที่พวกเราได้ปรึกษากับคุณครูแล้วพวกเรามีวิธีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ค่ะกิจกรรมที่1ค่ายพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคตน้องๆจะได้เรียนรู้และทําความเข้าใจเกี่ยวกับพลังงานที่สําคัญในอนาคต ได้แก่พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์พลังงานไฟฟ้าจากขยะพลังงานไฟฟ้าจากชีวมวลและพลังงานไฟฟ้าจากชีวภาพกิจกรรมที่2ค่ายสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคตนอ้นองจะได้ฝึกเขียนโครงร่างสิ่งประดิษฐ์ที่สนใจโดยใช้แหล่งพลังงานไฟฟ้าซึ่งได้เรียนรู้จากกิจกรรมที่1 กิจกรรมที่3วิภาโครงร่างสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคตน้องๆน,นำเสนอโครงล่างต่อครูที่ปรึกษาและผู้เชี่ยวชาญน,นำคำแนะนำไปปรับปรุงแก้ไขค่ะจากการดำเนินง,งานพวกเราได้คิดค้นแนวคิดนวัตกรรมที่หลากหลายดังนี้ค่ะ ่และนวัตกรรมที่พวกเราได้มานั้นซึ่งมีความสอดคล้องกับชนบทชุมชนของเรานั่นก็คือเครื่องคัดาแยกเมล็ดข้าวจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะเย้ย <Yeah. S 1> งั้นพวกเราไปดูแนวคิดและกระบวนการทำงานของเครื่องนี้ไปพร้อมๆกันค่ะการวิภากโครงร่างสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับพลังงานไฟฟ้าแห่งอนาคตซึ่งเป็นกระบวนการสำคัญของสิ่งประดิษฐ์ ครื่องคัดแยกเมล็ดข้าวจากพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะคุณครูคะช่วยอธิบายหลักการทํางานของแผงโซลาเซลล์ให้พวกหนูฟังได้ไหมคะโซลาเซลล์จะเปลี่ยนพลังงานแสงให้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับโดยในโซลาเซลล์เนี่ยจะมีสารกึ่งตัวนําเมื่อแสงตกกระทบกับสารกึ่งตัวนําอันตกรกิิยาระหว่างสารกึ่งตัวนําจะทําให้เกิด กระแสไฟฟ้านะครับเราจะนํากระแสไฟฟ้าจากโซลาเซลล์นี้ไปใช้งานต่อครับค่ะสําหรับหลักการทํางานของเครื่องคัดแยกขนาดเมล็ดข้าวสารพลังงานแสงอาทิตย์นะคะก็มีหลักการคือแผงโซลาเซลล์นะคะจะรับพลังงานจากดวงอาทิตย์จากนั้นจะถูกกักเก็บไว้ในแบตเตอรี่และส่งต่อมายังเครื่องคัดแยกขนาดเมล็ดข้าวสารพลังงานแสงอาทิตย์ทําให้เครื่องสามารถทางานได้ค่ะค่ะขั้นตอนแรกนะคะ เทข้าวสารลงในเครื่องป้อนค่ะเปิดสวิตค่ะมุนคุมปกักบอลเร็วรอบค่ะข้วาส,าาส,าาสารที่ได้จากช่องเล็กเอจะเป็นข้วสารเต็มเมล็ดค่ะข้วสารที่ได้จากช่องดีและช่องดีจะเป็นข้วาสารเมล็ดแตกหักค่ะ สอยได้หลายหลายค่ะข้าวที่แยกได้กับเมียดงามงามค่ะขายได้ราคาดีค่ะมากหลายหลายค่ะใส่พลังงานแสงอาทิตย์ซอยลดไลจ่ายซอยประหยัดไฟมีเงินเหลือกเก็บด้วยค่ะค่ะก็ขอบคุณทางโรงเรียนนะคะที่ช่วยเหลือชุมชนทําให้สมาชิกในกลุ่มมีรายได้อยู่ได้อยู่กับครอบครัวทําให้ครอบครัวอบอุ่นมากขึ้นค่ะ ะะกับสิ่งประดิษฐ์ที่พวกเราได้คิดค้นกันมาหวังว่าสิ่งประดิษฐ์ของพวกเราจะมีประโยชน์ต่อชุมชนและสามารถนําไปต่อยอดเป็นสิ่งประดิษฐ์อื่นๆได้ในอนาคตขอบคุณพวกเธอม,มากๆนะที่ทําให้ฉันมีแนวคิดในการช่วยเหลือครอบครัวและชุมชนของฉันได้พวกเรารู้สึกดีใจและภูมิใจที่ได้นําความรู้ทางวิทยาศาสตร์มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์แก่ตนเองผู้อื่นและชุมชนและที่ขาดไม่ได้ต้องขอขอบพระคุณคุณครูท่าน ที่ให้ความอนุเคราะห์ความช่วยเหลือต่อผู้จัดทำโครงการในครั้งนี้ค่ะขอขอบพระคุณกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักง,งานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานและบริษัท Education Studio จำกัดพวกเราในฐานะตัวแทนนักเรียนโรงเรียนนารายคำพง์วิทยาและผู้รับผิดชอบโครงการจะนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวเราและชุมชนค่ะ สวัสดีค่ะ